คำเตือน คลิปนี้มีเสียงเบา โอเค ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Black Hole Hero นะ สำหรับวันนี้นะทุกคน ผม5ดาว เหตุเกิดจากอะไรรู้ไหม ผมไปฆ่าโจรคนหนึ่งแล้วมันมีตำรวจมายิงผม ผมยิงกลับ แล้วมันก็ติด5ดาวดิ ตอนนี้นะ ดู ข้างล่าง เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ฉันจะไม่ไปมอบตัวเด็ดขาด อะไรนะฮะ เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวโดนยิงหรอก ไม่หนีเห็นไหม ปืนแกตลิงแล้วอ่ะ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์นี่ก็ขับไปขับมาเนาะ ไปไหนดี ไปนู่นแล้วกัน ตึกสูงสุด ไปไม่ถึง ไปไม่ได้สูงเกิน ไม่ดีมันไกลเกิน อันนี้ได้ โอ้โห โดนยิง นี่แน่ โอเค ถามว่าทำไมผมไม่ใส่อะผมก็งงทำไมผม เฮ้ยตอนนี้ดาวผมลดเหลือ4ดาวแล้ว ดูโหวิวดีมากเลย แล้วดูเฮลิคอปเตอร์มันอยู่ข้างล่าง มันขึ้นมาสูงไม่ได้ ทุกคนดูท่า วิวดีจริง อ๋อวิวดีมาก ตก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 นั่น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  เกือบไป โอ้ย ไม่ละ โอ้เกือบตกเลย ไม่ดูเลย ไม่ดูเลย ขึ้นไป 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 ใกล้ถึงแล้ว นี่ ทุกคนขึ้นมาได้แล้ว ชัวร์มาแล้ว โห ไม่เห็นอะไรข้างล่าง ที่บอกว่าไม่เห็นไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นแบบ เมืองนะ เห็น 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 แต่ที่บอกว่าไม่เห็นก็คือไม่เห็นรถตำรวจนะ มันอาจจะแบบสูงเกินมองไม่เห็น What the <laughs> โอ้ย เอาไหมเฮ้ย เกือบตก ดู ใช้ตะขอพลังงานไม่ลด แต่พอปีนพลังงานลด แปลกนะทุกคน แปลก ค่อยๆขึ้นไปทีละนิดทีละน้อย โอเค โอเคก็มาแล้วจ้าโห โหสูงสุด สูงสุดมากเลยนะเนี่ย ตึกนั้นสูงกว่าเราอีกเหรอ นี่ฉันจะไม่ยอมให้ตึกไหน สูงเกินไป เพราะว่าฉันจะไปปีนทุกตึกที่สูงที่สุดในโลก เฮ้ยเฮ้ยฮอฮอฮอ เสียงฮอมาไง โอ้โห ตึกนู้นเฮลิคอปเตอร์มาไม่ได้ แต่ตึกนี้มาไงได้ นะนี่สูงกว่าตึกอันเก่าอีกนะ เฮลิคอปเตอร์นี่บ้าไปแล้ว ชุบ ชุบ เฮ้ยเกือบไป โอเคทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่คือจุดที่สูงสุดเลย ยังคานอยู่อีก ทุกคนนะ คือ อันนี้จะอธิบายแบบละเอียดนะ คือผมอะไปแฮก ATM มา5รอบใช่ไหมทีนี้ผมเห็นโจรอะมันคือไม่รู้นะว่าเป็นโจรหรือเปล่า แต่มันแต่งตัว เหมือนโจรไง แบบเอาผ้ามาปิดหน้า ผมก็สงสัยไงก็เลยต่อยกับมันไปหนึ่งรอบ แล้วทีเนี้ยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตำรวจมา ผมฆ่าตำรวจ แล้วทีเนี้ย นั่นแหละ พยาบาลมา ผมก็ฆ่าพยาบาล ผมไม่อยากให้ข่าวหลุดไป และหลังจากนั้นมากันเป็นกองทัพจนผมต้องหนีมาเนี่ย โห เริ่มมันไหลเนี่ย ตึกที่สูงที่สุดดันไหล นี่นะ เดี๋ยวรีวิวปืนให้ดูที่ นี่นะ เดี๋ยวจะมารีวิวปืนนี่ ติต่อยโชว์ ว่าผมติต่อยเป็นนะ แล้วก็เดี๋ยว นี่ทำท่าต่อยโชว์ยืนตรงเคารพธงชาติ เนี่ยนี่คือปืนที่ตำรวจเขาใช้กัน ปืนพกใช่ไหม นี่นะยิงดูดิ เดี๋ยวผมได้มาแค่ปืน shotgun กับปืน Gatling ไม่ใช่หรอ ปืนนี่มัน นี่นะ shotgun ผมเอาฆ่าตำรวจกับฆ่าพยาบาล แล้วจู่ๆมันมีโจรอีกคนนึงมันเป็นอะไรไม่รู้ ไม่รู้นะเป็นโจรหรือเปล่ามันแต่งตัวเหมือนทหารอะเสื้อเหมือนทหารแต่หน้ากากเหมือนโจรผมเลยยิงมันแล้วผมก็ปีนมานะเดี๋ยวดู โอ้โหเฮ้ยดูดีเป็นรูปดาวเลย นะแล้วก็นี้นะ Gatling อันนี้คือพลัง black hole นะ นะ อย่างนี้นะหรือว่ามันใช้บนนี้ไม่ได้ แบบสูงเกิน เดี๋ยวใช้ตรงนี้ก็ได้นะ ใช้ไม่ได้หรือว่ามันต้องเป็นมือเปล่าก่อน ไม่รู้นะลองให้เป็นมือเปล่าดิ ใช้ได้ไหม black hole อุ้ยนี่ไง black hole ได้แล้วโอ้โหดูอลังการงานสร้างมาก เนี่ย black hole ดูดทุกอย่าง แม้แต่รถยังหาย ทุกคนผมจะไปปรับความเข้าใจกับตำรวจนะ ไปแล้วเย่ไปแล้ว Free Fire โดดร่ม หนัวมาแล้ว ชาร์จอย่างสูงทุกคน black hole เอาไม่เห็นเกิดอะไรเลย เสียงอะไรมันพัง ไม่รู้ เอาติด ใต้นี้เฉยเลย เอ้ยเอา อะไรเนี่ย ได้ละ ฉันจะกระโดดลงไปข้างล่าง เฮ้ย Free Fire นี่คือการเล่น Free Fire นะ เฮ้ยนี่ไงจะเจอแล้ว นี่กระโดดร่มลงมาได้หุ่นยนต์หุ่นยนต์ต่อยฉันตาย ยืนโชว์หน่อย เท่ไหม นี่เดี๋ยวสร้าง black hole หุ่นยนต์ที่ฉันอุตส่าห์ตามหา หายไป ดูทุกคนแม้แต่หุ่นยนต์ยังหาย คุณครับขอติดรถด้วย คุณครับ ครับ หาย หายเข้าไปใน black hole นี่สินะคือที่มาของ Black Hole Hero คุณครับโอ้ไม่มีใครให้เราเช่ารถ เสียคุณขอรถหน่อย ขอรถหน่อยโหโอ้ยเอา ไม่ฉันยังไม่อยากตายเงินที่ฉันสะสมมาละ ไม่ โอ้โหเงินหายโอ้โห เงินหายไป200เงินที่อุตส่าห์ไปเก็บมา แบบนี้ฉันต้องไปแฮกตู้ ATM ดูนะ ตู้ ATM อยู่แถวไหน น่าจะอยู่แถวนี้ ฉันจำได้นะว่าตู้ ATM อยู่แถวนี้ มีรถขยะ แซงผม ขยะไม่ได้ เป็นอะไรเงี้ยคนจะทำงาน เอาไม่ให้ไม่รถติด วิ่งหายไปในตึก ฉันมาแล้ว ขยะนี่คือ ถังขยะมาเก็บ ไปกันทุกคนแล้วเราต้องไปที่ไหน ไม่ได้บอกด้วยว่าเราไปไหน แค่ฆ่าคนหนึ่งคนก็โดนตำรวจมาลุมแล้ว ต่อไปฉันจะทำงานหาเงิน อย่างไร คำราม ไม่อลังการงานสร้างมาก ทนไม่ไหวแล้ว ทำแบบนี้มันได้อะไรกัน ฉันต้องก่อเหตุอาชญากรรมอีกรอบ ก่อเหตุอาชญากรรม อุ้ย เดี๋ยวเราเกิดรถติด คุณครับคุณฆ่ากันไม่ได้นะครับคุณครับเป็นไรไหมครับ ไม่เป็นไรจ้า เฮ้ยเอาคุณทำเราทำไม เราทำจริง เพราะคุณไม่ฟังผมเลยอะคุณมาฆ่าผมอย่างเดียว โอ้โหมีดูเยอะเลย ปาเลเซอร์น้ำแข็ง ระเบิด ลำน้ำแข็ง ลำโล่โอ้ แล้ว ฟัง อะไรเนี่ย โอ้ด้วยพลังสายฟ้ามา โอ้โห ข้าคือเรียก คนก่อเหตุโอ้ โอ้ เด็กจะหมด อุ้ยรถระเบิดโอ้ยบอก ทำเนี่ย ฉันทำอะไรผิด โอ้โหเนี่ยรับนี่ไปกิน พลังสายฟ้า เพื่อ เด่นเลย โหดูฝนตกด้วย สายฟ้า คุณทำผมทำไมตำรวจ รถตำรวจดูดิ อะไรตำรวจอะไรครับคุณตำรวจ ตำรวจ ฆ่าตำรวจทิ้ง แย่งรถเลย ฉันอยู่ไม่ได้ฉันต้องหนี ฉันต้องหนี ไม่งั้นฉันจะโดนจับ ทุกคน ครั้งหน้าเราเจอกันใหม่นะผมขอหนีก่อนผมอยู่ไม่ได้แล้วลาก่อนอย่าหนีออกเมือง